ข้อ สิบเก้า นะคะ บอกว่าใส่แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์จำนวน x โมลลงในน้ำ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นวัดความเข้มข้นของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ได้ y โมลาร์กไก่ของแข็งในระบบที่เหลือเท่ากับ ห้า x ลบ y โมล ขอไข่ค่า เค เอส พี ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ สี่ y กำลังสาม คอควาย หน่วยของค่า เค เอส พี คือโมลต่อลิตร โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อใดถูกก็มี choice หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้เรามาลองทำข้อนี้กันดูนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าตอนแรกใส่แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์จำนวน x โมลใช่ปะ อ่ะ แล้วก็มาดูเจ้าแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ของเราก่อนว่ามันหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องเป็นของแข็งเนาะ เสร็จปุ๊บก็ละลายในน้ำ มันก็จะเป็นแตกตัวออกมาเป็นอย่างนี้ ถูกต้องปะคะ อ่ะ อันนี้คือสมการแรก เรามีเริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุล พี่เขียนตัวย่อแล้วกันนะ ไม่มีพื้นที่ อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาลองดู เขาบอกว่าเขาใช้แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ x โมลลงในน้ำสองร้อยลูกบาศก์ อ่ะ ทดไว้ข้างล่างก็ได้ ใช้ x โมลในน้ำสองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม ถ้าคิดเป็นโมลาร์ก็ต้องคูณพันถูกปะ เออ มันก็จะเท่ากับ ห้า x โมลาร์ถูกปะ เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ ห้า x เราเริ่มต้น หน่วยเป็นโมลาร์นะคะ อืม คราวนี้ แล้วเขาก็บอกว่าตอนหลังวัดความเข้มข้นของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ได้ y โมลาร์ แสดงว่าไอ้เจ้า มันมี y โมลาร์ตอนหลัง ถ้า y โมลาร์ที่สมดุลอันนี้ก็ต้องเป็น y ส่วนตัวนี้ก็ต้องเป็น สอง โอ เอช ก็คือสองเท่าของอันนี้ใช่ปะคะ ก็เป็น สอง y อ่ะ ดูความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง ตัวนี้ก็เปลี่ยนไป บวก y บวก สอง y อันนี้ก็ต้องลบ y ถูกปะ อ่าฮะ เพราะตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ตอนแรกยังไม่มี อันนี้ก็ที่สมดุลก็จะมี ห้า x ลบ y โมลต่อลิตร อ่า คราวนี้ข้อหนึ่งเขาบอกว่าของแข็งในระบบเหลือเท่ากับ ห้า x ลบ y โมล สังเกตคำว่าโมล เห็นเปล่า อุ้ย ไม่น่าไฮไลท์เลยมองไม่เห็นเลย เป็นคำว่าโมล แต่ว่าอันนี้คือ ห้า x ลบ y โมลาร์ อ่ะ เปลี่ยนกลับให้กลายเป็นโมลก่อน ก็จะได้ว่า ห้า x ลบ y โมลต่อลิตรใช่ปะคะ แต่ว่าเรามีอยู่แค่ สองร้อย ถูกไหม เรามีอยู่แค่สารนะมีอยู่ สองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม อ่าฮะ เพราะฉะนั้นมี เอ็ม จี โอ เอช สอง อยู่ ห้า x ลบ y ส่วนพัน ถูกปะคะ ต่อ หนึ่ง ลิตรคูณ สองร้อย ก็จะได้ x ลบหนึ่งส่วนห้า y โมล เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด เพราะว่ามันใช้คำว่าโมล แต่ความจริงอะถ้า ห้า x ลบ y มันต้องมีหน่วยเป็นโมลาร์อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเวลาอ่านโจทย์น้องๆต้องระวังให้ดีนะคะว่าหน่วยเป็นอะไร อืมข้อนี้ก็ผิดไป ข้อขอไข่ค่า เค เอส พี ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ สี่ y กำลังสามอ่าดูค่า เค เอส พี จากอันนี้เนาะ เราจะได้ว่า เค เอส พี เนี่ยมันจะดูแค่ตัวที่มันเป็น aqueous ใช่ปะ ของแข็งเราไม่ดูเราไม่คำนวณด้วย ที่สมดุล มันก็จะต้องเท่ากับ ความเข้มข้นของแมกนีเซียมสองบวก คูณกับความเข้มข้นของ เอาใหม่เอาใหม่เขียนไม่สวย มันก็ต้องเท่ากับ เค เอส พี นะคะ เท่ากับความเข้มข้นของแมกนีเซียมสองบวก คูณกับความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ ยกกำลังสองใช่ปะเอาไอ้สองมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของแมกนีเซียมก็คือ y ของ โอ เอช ก็คือ สอง วาย นะ เค เอส พี ก็จะเท่ากับ y คูณกับ สอง วาย กำลังสอง ก็จะได้ y คูณกับ สี่ วาย กำลังสอง เท่ากับ สี่ วาย กำลังสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหม ถูกแล้ว แล้วก็ข้อคอควายหน่วยของค่า เค เอส พี คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสอง ลองมาดูกัน อันนี้มันเป็นแมกนีเซียมนะคะ เค เอส พี นะ ดูหน่วยนะ ตัวนี้แมกนีเซียมกำลังสองเนี่ย เอ้ย แมกนีเซียมสองบวก มันเป็นหน่วยเป็นโมลาร์ถูกปะ มันก็คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกำลังสาม เขียนข้างบนละกันจะได้ดูง่ายๆ อ่ะ อันนี้หน่วยก็เป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกำลังสาม ส่วน โอ เอช ลบนี่ก็หน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกำลังสามเหมือนกัน คือหน่วยเป็นโมลาร์เนาะ แต่อันนี้มีกำลังสองด้วยถูกปะ ก็ต้องใส่กำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้าดูทั้งหมดมันก็จะได้เป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรกำลังสามทั้งหมดกำลังหนึ่งกำลังสองก็เป็นกำลังสามอ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้กำลังสองนี่ถูกปะคะ ก็ผิดต้องเป็นกำลังสามเนอะ ดังนั้นข้อที่ถูกมีข้อเดียวคือข้อขอไข่ตอบข้อสี่ค่ะ อ่ะ มาดูในข้อนี้เราต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องเขียนเป็นสมการนี้ได้ก่อน ใช่ปะคะว่า แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์พอละลายน้ำแล้วแตกตัวเป็นอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องมีเริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุล แล้วในนี้เราต้องใช้หน่วยเป็นโมลาร์ถูกปะ แล้วก็เปลี่ยนจาก x โมลใน สองร้อย ลูกบาศก์ เซนติเมตร ก็คูณพันเข้าไป ก็จะได้ ห้า x โมลาร์ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์อยู่ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ดู ว่าเขาบอกว่าแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์อ่ะ สุดท้ายมี y โมลาร์ แสดงว่าที่สมดุลก็มีตัวนี้เป็น y ตัวนี้ก็ต้องเป็น สอง y เนอะเป็น สอง เท่า แล้วก็ต้องเป็นบวก สอง y บวก สอง y ลบ y ได้ ห้า x ลบ y ได้แหละที่สมดุลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันมันคือ ห้า x ลบ y โมลาร์แต่ว่าโจทย์เขาบอกว่าหน่วยเป็นโมล ก็เลยผิด เพราะมันต้องเป็นโมลาร์ถึงจะถูก ใช่ปะ เออ ดังนั้นข้อหนึ่งก็ผิดแหละ แล้วเขาถามถึงค่า เค เอส พี แล้วก็รู้ว่า เค เอส พี เนี่ยมันคิดจากเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็น aqueous เราไม่คิด solid ใช่ปะคะเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็น aqueous มา คูณกัน เอาความเข้มข้นมาคูณกัน แล้วตัวหลังต้องยกกำลังสองด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็น สอง โอ เอช ใช่ไหม ก็แทนไปแทน y กับ สอง y ยกกำลังสองปุ๊บได้ สี่ y กำลังสามอ่ะ ก็เป็นคำตอบ ข้อที่ขอข้อขอไข่เนาะ แล้วพอข้อคอควายเขาถามหน่วย แล้วก็ดูหน่วยตัวนี้เป็นโมลต่อลิตร อันนี้ก็โมลต่อลิตร แต่นี่ยกกำลังสองก็ต้องเป็นโมลต่อลิตรกำลังสอง คูณกันก็ต้องเป็นโมลต่อลิตรกำลังสาม ใช่ปะ อันนี้ก็แค่กำลังสองก็ผิด เพราะฉะนั้นต้องตอบ ข้อที่ถูกก็มีข้อเดียวคือข้อข้อไข่ โอเคนะคะ